สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ มายแคช เกมมิ้ง นะครับ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรให้ดูครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับ เป็นมุกครับ <laughs> วันนี้ ก็อยู่กับมีน แล้วก็ผม เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่
หรือว่าจะมีสิ่งแปลกปลอม
สิ่งแปลกปลอมคุณนี่แหละสิ่งแปลกปลอมใส่หน้ากากมา
วันนี้เรา
อย่าสงสัยนะครับทำไมไฟดับบ่อยๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมากันแล้ว ไอ้ยี่กันเลยวันนี้เราจะ
โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
ถุย เป็นเรื่องหยอกล้อกันนะเล่นๆนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราปิด หน้าเพราะเราว่าเราจะมากดทุยจะมาเต้นท่ากัน กองพันนะครับ
เพราะเราไม่อยากให้ใครเห็นหน้าด้วยดูดิ แว่นกันหนีบตา
ใครยังไม่ออก
เพื่อท่านผู้ชมนะเนี่ย มาหนึ่ง สอง สามเสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายฉากการปกปักปัตภีเฮ้ยามรบเรารบเต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไหลจับตะกแตน ตกดึกถ้านั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล ก็ต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เฮ้ อันนี้ครับ
ครับเป็นไงครับผม เอาไป
เหนื่อย เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชาการปกปักปัตภีเฮ้ยามรบเรารบเต็มที่แม้มีช้างขี่ไหลจับตะกแตน ตกดึกถ้านั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาดามาขัดขัดขัดว้า โอ้ย โอ้ย
ไม่ครับ
มาเต้นเพลงของพันอีกรอบครับ มึงถีบกูทำไมเนี่ย
เป็นแค่มุกเลยอ่ะ โอเค
เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายฉากกันปกปักมาแล้วพี่เฮ้ยยามรบเรารบเต็มที่แม้มีช้างขี่ไหลจับตั๊กแตนตกดึกแม่น้ำเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว แล้วมาขัดขัดขัดเฮ้เฮีย ตาย
โอ้ยยายไม่ โอ้ยยังกู